สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ มาติดตามช่องสามสาวดาวซิ่งนะคะ นี่ก็บรรยากาศงานบวชนาคเสือนะคะ ชาวช้างที่วังทะลุก็ได้มาช่วยนะคะนำช้างมาแห่รวมขบวนกับนาคเสือด้วยนะคะ ตอนนี้ควาญจอยก็กำลังจะนำด้ายนะคะ ไปผูกแขนนะคะ
ได้เลยแม่
ไป
สวัสดีค่ะ
นะคะ
เด้อสั่งตรงนั้นมา
โอเคโอเค ครับผม
ดีแม่งเด้อ
เออครับ ขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผม เอาสั่งมาซอยน้ำสั่งอยู่ว่าจะลงมาเบิดมากับเบิดเลยเนาะมาซอย อาหารอยู่ดีแม่งเด้อนาเลย เอาบทเขายังก็ตั้งใจเฮ็ดเด้อสิได้บุญได้
ได้ครับได้ครับ ได้ครับ
อยู่ดีมีแรง สาธุเยอะขบวนสร้างมาสิมา
โอเค
อ่าอยู่ดีมีแรง
ขอบคุณหลายครับขอบคุณหลายครับผม
น้ำนี่ไงให้ควานช้างตามเขาอะตามไทยมา
ดูนะคะดาราฮอลลีวูดมาแล้วโอ้ยดูชุดนะคะ สุดยอดเลย ชุดเครื่องร่างการแทบบัวบาน ไปไซน่ะไปไซน่ะ
โอ้ มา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 
เอาแล้วนาโนมาไหมชื่นใจมาไหมบ่ได้มาเอาบัวบานมาตัวเดียว ไหน ไหนไพบูลย์นะบอกเจ๊ไพบูลย์นี่นะคะก็บัวบานก็เตรียมจะแห่นาคแล้วนะคะ ก็ชุดนี้ก็
ส่งเสบียง
อลังการนี่เราจะตาม เราจะตามควานจอยไปนะคะ เอาน้ำไปแจกกับควานช้าง ช้างตกงานที่วังทะลุก็มาร่วมกิจกรรมด้วยนะคะตามไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะก็เป็นน้ำนะคะ ควานจอยก็เอามาให้กับควานช้างนะคะ ช้างที่วังทะลุนะคะ ก็มาร่วมกิจกรรมที่นี่นะคะ ก็ประมาณ ยี่สิบห้า เชือกนะคะ สามสาวดาวซิ่งก็มาไม่ได้นะคะ นี่ นี่นะคะนี่ก็เป็นทีมงาน ช้างที่วังทะลุนะคะกำลังเดินทาง มานะคะ เดอะแก๊งก็มานะคะ สามสาวดาวซิ่งบริการเต็มที่เลยค่ะ ดูแลควานช้าง เต็มที่นะคะ โยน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 ขึ้น นี่ทีมงานวังทะลุเรานะคะ แม่กับลูกอะแม่กับลูก นพรัตน์เรียกหาแม่น้ำน้ำเพชรนะคะ แม่กับลูก เมื่อแม่กับลูกเจอกันนะคะ ก็มีการ ทักทายนะคะ มีการทักทายนะคะ ตอนนี้ก็มีอาหารช้างนะคะสำรองนะคะ สับปะรดนะคะ ก็ให้ช้างนะคะ มายืนกินนะคะ ขณะที่กำลังรอ มารอนะคะ รอแห่นะคะนี่ เป๊ปซี่ก็มีนะคะ คุณยายทองคุณเป๊ปซี่ก็มี ช้างเยอะมากค่ะ เป็นงานงานบวชที่ช้างมาร่วมเยอะมากนะคะ ที่ ที่บ้านหนองบัวเราเนี่ยค่ะ ก็ ช้างเยอะมากๆค่ะ นุ่น สาวน้อยร้อยโลค่ะสวัสดีค่ะ นี่นะคะ สาวน้อย สาวน้อยร้อยโลนะคะ ก็อยู่บนหลังช้างนะคะนี่ก็มาร่วมกับเขาด้วยนะคะพี่เพชรพี่พลอยนะคะ ก็มานี่น้องขวัญนะคะ ทองกวาวนะคะ นวลจันทร์นะคะ กุ๊กกี้แม่สร้อยนะคะ ก็มานะคะ รีซอก็มานะคะรีซอนะคะ ควานใส่ชุดเท่มากเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ตามไปดูนะคะ ทีมงานช้างที่วังทะลุนะคะ ก็มาด้วยใจนะคะ มาร่วมงานบวชนาคเสือนะคะ กลุ่มนั้นก็กระแตไพลินออมสินนะคะ แล้วก็ดอนนี่นะคะ ก็มานะคะ วันนี้ คุณยายบัวลอยสู้ไม่สู้ นี่ คุณยายบัวลอยก็มานะคะ นี่นะคะ ควานจอยบริการเองถึงที่เลยค่ะ ร่วมมีสุขร่วมสุขนะคะ มีทุกข์ร่วมทุกข์นะคะ ไปไหนไปกันนะคะ ทีมงานเราเข้มแข็งมากๆนะคะ ทีมงานช้างที่วังทะลุนะคะ นี่คุณยายคุณยายกระแตก็มานะคะ ดอนนี่ว่าไง นี่นะคะ ก็ฝั่งฝั่งทางนี้นะคะ ก็จะเป็น ช้างเดอะแก๊งนะคะ ทางนั้นก็จะเป็นช้างงานะคะ นี่นะคะ ก็ขบวนก็เริ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปติดตามกันนะคะ ว่าขบวน บวชนาคช้างจะยิ่งใหญ่อลัง ยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ช่องสามสาวดาวซิ่งด้วยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ